แล้วซ้ายแล้วอยู่ เอาเฮ้ยเอาเป็นการหลอกยาย
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันดันไม่ได้ดังใจหวัง แต่ถึงมือไม่พายถ้าไม่เท้าเธอราน้ำ ให้คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไฟ ร้อนเป็นฟืน
แล้วจังหวะนี้
จะ
ไปแล้วไป
ฝ่า ไฟ
โอ้
จะหนาวเหน็บ
ย
หนาวเพียงไหนจะฝ่าไฟ ร้อนเป็น
เอาแล้วลงเลยโอ้ยโอ้
เกลียดฉัน ความอิจฉาคือสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน
โอ้นี่คือเอาแล้วเส้นลงไปลัดดิ super save และเตะโด่งขึ้นไป
ตัวหมาอะไรนะครับ
หมอยาแม่ลูกนี้แสงแดดมันแยงตามองไม่เห็นมองไม่เห็น
สน.โคกครามนี่เอาไปเตะไทยลีกได้เลยนะทุกท่านนะ
ได้ฮะได้
วันๆซ้อมบอลแน่นอนไม่จะจับผู้ร้าย
ไม่โอ้ยเกียร์สองตามมาแล้ว
แทงไปแล้วลูกนี้ไม่ล้ำด้วยหลุดเดียวไปแล้วเหลือแค่ประตู ชนเสาเหลือจะเชื่อแล้วซ้ำ
เข้าไหม
ไลน์แมน ว่ายังไงลูกนี้แล้ว
ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้น จะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่า